เปิดรายการฮะ เปิดรายการฮะ
เอาเลยเหรอ่ะ
อะ
เอาเอาไงดีอ่ะ
ยังไงอะ
อ่ะ อ่ะไม่ต้องเปิดอยากพาไปดูเรนเจอร์ดีกว่า
ทำไมทำไมมันมีอะไร
เรามีโคตรเยอะเลยตอนนี้มากกว่ามากกว่าห้าสิบคันดีกว่าอ่ะ
ทำไมอะ
เฮ้ยคุณโม้แล้วเนี่ย
แล้วแล้วคนนี้คืออะไรเนี่ย
มันตามเข้ามาอยู่
เปิดด้วยคันนี้เนี่ย
คันนี้คันนี้แรปเตอร์ป่ะเนี่ย
มันคือ มันเรียกว่า Baby Raptor ดีกว่า
เจโด Baby Raptor Baby Raptor เป็นไง มันคืออะไร
ก็มันเป็น Ranger สามจุดสอง Wildtrak ขับ สี่ แต่มันเป็นชุดแต่งของ Raptor แท้ทั้งคัน
อ๋อ
ดีกว่า ทุกอย่าง เป็นของ Raptor หมด กันชน
เดี๋ยวเดี๋ยว
แก้ม ฝา อ่าลูกกระบะท้าย
บันได
บันไดข้าง ทุกอย่าง Raptor หมด
แล้วทำไมเราไม่ซื้อ Raptor เลยอะ
อ้าว Raptor มันแพงมือสองตัวดีเซลอยู่ประมาณล้านสามล้านสี่แล้วคนก็อาจจะเอื้อมไม่ถึงไง
ใช้คำว่าคันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการไป
นี่
Raptor ตัวใหญ่ดีกว่า
อ่า
เฮ้ย มันคือ Baby Raptor
อ่าดู ดูดูล้อดูล้อดู
ดูล้อดูล้อ
ดูล้อครับนี่แต่งมาพร้อมแล้วคันนี้
แต่ว่าอันนี้ดูได้อย่างเดียวนะอย่าไปโดนอย่างนี้นะไม่ได้
ทำไมอะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เดี๋ยวโดนล้อ
แค่ อันนี้เป็นตัว สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ที ยกสูงธรรมดา คันนี้เพิ่งเข้ามาเลยเนี่ยอันนี้เนี่ยคันนี้ตัวปี
ธรรมดา
สองพันยี่สิบ มาใหม่เลย สีน้ำเงิน
น้ำเงินนี่คือว่าเป็น
สุดยอด
limited อีกไหมเนี่ยนี่
limited limited
นี่คือ limited อีกค่ายไปเนี่ย
limited กันเอง
ทำเป็นเล่นไป สีเดิมแล้วเนี่ย
เดิมเดิม
เดิมเดิมโรงงานแล้วเนี่ย
เดิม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 
ราคาราคา
เฮ้ยคันนี้เพิ่งมาเพิ่งมาเหมือนกันคือ
เพิ่งเข้ามา นี่คือรถแบบเพิ่งเข้าจริงๆนะเนี่ย
เนี่ยดูคุณดูสภาพนี่คือรถเพิ่งเข้าจริง
ดูดิ จะดูนี่แต้มสีโรงงานแต้มน็อต
ไม่หายไม่หาย
มาร์ค อาร์ค อาร์คอยู่ครบ อาร์คอยู่ครบ
อ่ะคุณสังเกต liner นะไม่ช้ำ
เพราะ
คือ
อ่า
ไม่ได้แบก
รถไม่ค่อยได้ขน
เพราะไม่ได้ขนอะไรเน้นวิ่งอย่าง
ใช่
อ่า
เดียว
อ่าแล้วซื้อมาทำเหี้ยอะไรอะ
อ้าวรถมันยังใหม่อยู่
อ๋อ โอเคโอเค
ที่บอก
รถใช้งานน้อย
คำว่าเลนเจอร์
เออ
นี่คันนี้ไม่หมื่นหกเองนะคันนี้ โคตรถูก
อันนี้อะไรเนี่ย
ใช้นิ้วหนึ่งยก
โอโอเคโอเค คือเราต้องมาดูเขาใช่ไหม
เออ เสียเวลาอะไรครับเนี่ยมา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 เข้าเยอะแยะ
คันเนี่ยจะลิฟ
อุ้ยตอนนี้ก็รวมๆแล้วจะห้าสิบแล้ว
ยังไง
เฮ้ยเกิน
เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นสเปคเดียวกับคันเมื่อกี้แหละ นี่นี่นี่
เฮ้ย
ยังยังมีอีก
นี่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  Wildtrak Wildtrak
เฮ้ยมันเหมือนกันมาสองตัวเนี้ย
มันคืออันนี้เป็นตัว Wildtrak คันนี้ตัวธรรมดาอ่ะนี่คันนี้คันนี้โคตรเฟี้ยวผมว่าต้องไปหากุญแจมาให้เขาดูเนี่ยไฟหน้าเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะ
ไป
sequential
อ่า sequential เวลาวิ่ง
ไฟหน้าเป็นแบบ sequential
โคตรเฟี้ยวนู่นไฟข้างบนแต่งแล้วดูล้อดูล้อ
ไฟข้างบนแต่งแล้ว
ล้อแล้วโป่งดูดูดูคุณดู
อันนี้แค่แบบนี่ดูดู
อืม
ตาทิ้ง นี่คุณดู คุณดูความเป็น
Yeah, yeah.
ไฟวิ่งไฟวิ่งไฟวิ่ง
sequential ไฟวิ่ง ไฟวิ่งแบบนี้เขาเรียกว่า sequential นะครับ
คันนี้ไม่ขายนี่รถผมยอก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 เฮ้ยไม่บอกราคาดีกว่าคันนี้
ฮะ
ทำไมอ่ะ
โคตรพิเศษผมบอกเลย
เพราะผมก็อยากได้
พิเศษอะไร พิเศษ
ใช่เอาผมก็อยากได้
พิเศษไข่เจียววะ
ปีสิบหก
ไฟหลังอ่ะคุณไม่บอกไฟหลังอ่ะไฟหลังก็ทำนี่
ห้าเก้าเก้า อันนี้นี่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  Baby Raptor ดูโป่งดูล้อล้อ Raptor แท้
โคตรโตโคตรโต
คันนี้คือสุดว่าสุดแล้วใจ inbox มาผมบอกเลยว่าราคาโคตรเล้า
ราคาพิเศษด้วย เออ
ช่วงนี้เราจัดโปรเพราะว่าเราอยากให้คนแบบขับรถสูงนี่หว่าช่วงนี้น้ำท่วมด้วยฝนตกน่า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 มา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 
อ่า
คันนี้โคตรฮอตบอกเลย
ฮอตฮิต
ราคาโคตรเล้า
อ่า
สี่เจ็ดเก้าเท่านั้นคุณดูมันคือรถปีสิบสี่นะแต่มันแปลงหน้าเป็นตัวใหม่มันคือ สามจุดสอง ขับสี่ไปฝากไว้ด้วย
รถที่ดีคือรถดีคนอขอบคุณครับ
อ่ะตามนั้นครับขอบคุณครับ